กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆนักสะสมมือเก่าและมือใหม่ทุกคนทุกท่านนะครับ เหรียญนะครับอาเซียนเกมนะครับผมของประเทศไทยนะครับ มีตราแบบนี้อยู่เนี่ยเพื่อนๆนะครับ ดูนะครับความเก่านะครับ เก่าๆแบบเนี้ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าได้เหรียญละหลายพันเลยนะครับผม ก็ต้องสวัสดีนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ก็ถ้าพูดถึงเหรียญอาเซียนเกมเนี่ยหลายท่านนะมีเหรียญแบบเนี้ยอยู่ที่บ้านนะครับ ครอบครองอยู่ นะครับผมนี่เลย นะครับ ด้านหน้าก็จะมี ข้อความบอกราคาเลยนะครับและซึ่งถือว่าผมมองว่าเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะครับเพราะว่าปกติชนิดราคาเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับเหรียญนี้อยู่ด้านหน้าเลย นะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นรัชกาลที่ 9 กับ ราชินีนั่นเองนะครับผมผลิตนะครับปี 2509 นะครับหลายๆท่านเห็นถึงความ ผิดปกติแล้วนะครับ หลายๆท่านยังไม่เห็นนะครับ นี่เลยจุดที่ผมให้ทุกคนดูเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวหนังสือเนี่ยมัน ชิดขอบแบบนี้เลยนี่ แทบจะไม่เห็นตัวหนังสือเลยนะครับ เนื่องจากการอะไร เนื่องจากการปั๊มเขยื้อนนั่นเองนะครับ ของบล็อกแม่พิมพ์ ทำให้เกิดเป็นเหรียญในลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับเนี่ยเห็นไหมครับปกติแล้วเนี่ย ในส่วนตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ที่เป็นข้อความพวก1 บาทหรืออะไรเนี่ยมันจะอยู่ชิดเลย นะมันจะอยู่ชิดขอบเลยแล้วตัวหนังสือตรงนี้มันก็จะล่นตามลงมาแต่เนื่องจากมันปั๊มเขยื้อนแบบเนี้ยมันจึงเกิดมาเป็นเหรียญแบบนี้นะครับซึ่งเหรียญเนี้ย ผลิตไม่เยอะ แล้วเจอปั๊มเคลื่อนแบบนี้ออกมานะครับได้ราคาแน่นอน นะครับผม เนี่ยได้ราคาแน่นอนนะครับเก่าๆแบบเนี้ย เหรียญหนึ่งเนี่ยหลายๆพัน นะครับ เหมือนกันเลยนี่ บางกอกนะครับ แล้วก็มีปีคศ นะครับคริสตศักราชนี่ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเหรียญเนี่ยมันจะเขยื้อน ถ้าไม่ใช่เหรียญเขยื้อนเนี่ยมันจะเป็นแบบปั๊มขึ้นมาอีกหน่อยนึงตัวหนังสือเนี่ยจะอยู่ชิดติดขอบนี่เลยแต่เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ปั๊มเขยื้อนทั้งหน้าทั้งหลังเลยทำให้ความหายากมันเนี่ย มันอยู่ในระดับยากมาก นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเจอเนี่ย ผมก็ยินดีรับซื้อให้เหรียญนึงเนี่ยละหลายพันเลย นะครับผม ลองไปหาที่บ้านดูนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหน้าเป็น ราชินีนะครับเป็นรัชกาลที่ 9 นะครับผม นี่เป็นรัชกาลที่ 9 กับราชินีแบบนี้นะครับ ขายได้แน่นอนนะครับผม โอเคนะครับส่วนช่องทางการติดต่อก็สามารถติดต่อที่ LINE แอดผมได้ นะครับแอดไลน์เบนซ์567มาเดี๋ยวผมเขียนให้นะครับเขียนใส่มือแล้วกันนะครับหากระดาษไม่เจอ นะครับปากกาไม่ติดอีก เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเขียนให้นะครับ ก็เป็นตัว B พิมพ์เล็กตัว E ตัว N Z 5 6 7นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็น B E N Z 5 6 7 ตามนี้เลยนะครับผมตามนี้เลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่มีนะครับผม